โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยละกันนะครับวันนี้ก็มาอยู่ใน map Grow a Garden กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนท่านผู้ชมนะครับฟาร์มผลไม้ mutation นะครับผมที่ติดกลายพันธุ์เยอะๆนะครับมาใส่ในหม้อตรงนี้นั่นเองนะบอกเลยว่าวิธีในวันนี้เนี่ยนะผมง่ายมากๆนั่นเองนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องมีนกกระยางก็ได้นะครับผมแล้วก็ไม่ต้องมีเจ้าโคดามะก็ได้นั่นเองนะทุกคนเป็นสูตรที่ผมไปเห็นต่างชาติเขาทำกันนะครับผมแล้วมันได้ผลค่อนข้างดีเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแชร์ต่อนะครับแล้วก็สคริปต์ในวันนี้เนี่ยนะครับผมจะเป็นของค่าย NetHub นั่นเองนะครับก็สคริปต์ของค่าย NetHub เนี่ยก็ได้เพิ่มในส่วนของเมนู Cooking มาแล้วนะครับผมนี่ก็จะมีการใส่ผลไม้ 5 ช่องแบบนี้นะครับผมแล้วก็จะสามารถส่งอาหารเนี่ยนะครับผมให้กับเจ้าหนูได้ด้วยนั่นเองนะครับผมตรงนี้เลยนะครับโอเคนะครับก็อย่ามาดูในส่วนของสัตว์เลี้ยงที่ผมใช้กันก่อนละกันนะครับซึ่งสัตว์เลี้ยงที่ผมใช้เนี่ยนะครับผมก็จะเป็นเจ้ากอริลลาเชฟนั่นเองนะครับทุกคนผมก็จะวางไปในสวนของผมแบบ8ตัวแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะวางเป็นหม้อให้มันด้วยนะครับเพราะว่ากอริลลาเชฟเนี่ยนะครับผมมันต้องใช้งานกับหม้อนั่นเองนะครับผมก็คล้ายๆกับลิงเลยนั่นเองนะทุกคนความสามารถของเจ้ากอริลลาเชฟตัวนี้เนี่ยนะครับก็คือนะครับถ้ามันอยู่ในหม้อนะครับผมเมื่อมีหม้อให้มันเนี่ยนะครับเวลาเราทำอาหารนะครับผมพอเรากดรับอาหารนะครับเราจะมีโอกาส duplicate อาหารได้นั่นเองนะครับเหมือนการทำซ้ำอาหารนั่นแหละนะครับทุกคนยิ่งเรามีเยอะนะครับผมโอกาสติดมันก็ยิ่งเยอะนั่นเองนะครับทุกคนวางไปแบบนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ต่อมานะครับผมก็ให้ท่านผู้ชมนะครับเตรียมในส่วนของเมล็ดมานะครับก็จะเป็นเมล็ด tomato นะครับซึ่งผมก็จะใช้เป็นเมล็ด tomato นะครับผมประมาณ 100 นั่นเองนะครับทุกคนก็ไปหาตำแหน่งที่ท่านผู้ชมต้องการจะวางก่อนนะครับก็แรกนะผมจะวาง tomato ไว้ตรงนี้นะครับผมให้ท่านผู้ชมยืนไว้ตรงนี้นะครับผมจุดเดียวเลยนะทุกคนต่อมานะครับผมให้ท่านผู้ชมเปิดสคริปต์มานะครับผมแล้วก็ไปที่เมนูฟาร์มนะครับหลังจากนั้นก็ไปที่เมนู auto plant นะครับตรงนี้นะครับผมให้ท่านผู้ชมปรับเป็น character นะครับผมแล้วก็ถือเมล็ด tomato ไว้นะครับผมหลังจากนั้นก็กดไว้ที่ auto plant ได้เลยนะครับผมปุ๊บนะครับนี่นะทุกคนมันก็จะวางในส่วนของเมล็ด tomato นะครับผมหรือมะเขือเทศนะไว้ในจุดเดียวแบบนี้นั่นเองนะครับผมปล่อยให้มันวางไปได้เลยนะครับผมประมาณ 100 เมล็ดก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับผมโอเคนะครับก็ในตอนนี้ก็ครบแล้วนะครับผมมันก็จะปลูกอยู่ในตำแหน่งเดียวแบบนี้นั่นเองนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับผมก็ให้เราเนี่ยนะครับผมทำการรดน้ำให้มันโตได้เลยนะครับผม โอเคนะครับผมหลังจากที่เราเนี่ยรดน้ำต้นไม้จนมันโตแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับผมสิ่งที่ท่านผู้ชมต้องมีขั้นต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้านของสปริงเกอร์นั่นเองนะครับท่านผู้ชมต้องมีสปริงเกอร์อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับผมก็คือ honey sprinkler นะครับผมแล้วก็ช็อกโกแลตสปริงเกอร์นั่นเองนะครับทุกคนก็2สปริงเกอร์นี้เนี่ยนะครับผมเมื่อเราวางใส่พืชของเรานะครับมันจะทำให้พืชของเราติดสถานะนั่นเองนะครับถ้าเราวางเป็น honey sprinkler นะครับมันก็จะติด honey gas นะครับแล้วก็ถ้าวางเป็นช็อกโกแลตสปริงเกอร์เนี่ยนะครับมันก็จะติดเป็นช็อกโกแลตนั่นเองนะครับทุกคนก็ต้องมีอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับแต่ถ้าหากเราไม่มีนะครับเราก็สามารถใช้ของเพื่อนก็ได้นะครับทุกคนก็ท่านผู้ชมนะครับผมนำสปริงเกอร์เนี่ยนะครับมาวางในส่วนของตรงต้นไม้ของเราได้เลยนั่นเองนะครับแบบนี้นะครับผมกดวางไปได้เลยนะครับเมื่อท่านผู้ชมวางสปริงเกอร์ไปแล้วเนี่ยนะครับก็จะสังเกตได้ว่าพืชของเราเนี่ยก็จะติด honey gas แบบนี้นะครับทุกคนแบบนี้เลยนะครับหรือถ้าวางเป็นช็อกโกแลตก็จะติดเป็นช็อกโกแลตนั่นเองนะครับทุกคนเมื่อท่านผู้ชมวางสปริงเกอร์ไปแล้วเนี่ยนะครับผมให้ท่านผู้ชมรีบนิดนึงนะก็คือให้ท่านผู้ชมเปิดสขึ้นมาแล้วก็ไปที่เมนู mix แล้วก็มาที่เมนู Infinity Sprinkler ตรงนี้นะครับผมกดไปที่ Destroy All Sprinkler ได้เลยนะครับปุ๊บนะครับเพียงแค่นี้นะครับผมมันก็จะทำให้พืชของเราเนี่ยนะครับติดสปริงเกอร์ honey แบบไม่จำกัดแล้วนั่นเองนะครับผมวิธีนี้นะครับผมก็จะเป็นการทำสปริงเกอร์ไม่จำกัดนั่นเองนะครับทุกคนแต่ข้อเสียเนี่ยก็คือถ้าเราออกเกมนะครับผมการทำสปริงเกอร์ไม่จำกัดแบบนี้นะครับมันก็จะหายไป นั่นเองนะครับผมเมื่อเราทำสปริงเกอร์ไม่จำกัดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับผมขั้นต่อมาก็เปิดสวิตช์มานะครับไปที่เมนูฟาร์มเหมือนเดิมนะครับผมต่อมาก็ให้ท่านผู้ชมมาที่เมนู auto collect ตรงนี้นะครับปุ๊บนะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับตรง wild fruit นะครับก็ให้ท่านผู้ชมเลือกเป็นต้นไม้ที่ท่านผู้ชมปลูกนะครับซึ่งผมปลูกเป็นต้น tomato ก็เลือกไปเป็นต้น tomato นะครับผมก็สามารถ search ได้ตรงช่องตรงนี้ได้เลยนะครับนี่นะเลือกเป็น tomato นะครับแล้วก็ต่อมานะครับผมตรง whitelist mutation นะครับก็ให้ท่านผู้ชมเลือกสถานะที่ท่านผู้ชมทำนะครับซึ่งผมทำเป็น honey gas นะครับผมก็คือใช้เป็น honey sprinkler นะครับก็เลือกเป็น honey gas นะครับหรือสำหรับใครนะผมที่ใช้เป็น chocolate sprinkler เนี่ยนะครับก็สามารถ search ไปได้เลยนะครับเป็น choc ตรงนี้นะครับทุกคนอ่ะก็ผมจะเลือกเป็น honey gas แบบนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับผมก็สามารถเปิดในส่วนของ fast mode แล้วก็ auto collect ได้เลยนะครับผมปุ๊บนะครับมันก็จะเก็บนะครับในส่วนของ tomato นะครับที่ติดกลายพันธุ์ honey gas ให้เราแบบนี้นั่นเองนะครับผมหลังจากที่เราเนี่ยนะครับผมกดเก็บในส่วนของผลไม้แล้วเนี่ยนะครับก็มาที่เมนูต่อมานะครับจะเป็นเมนู event นั่นเองนะครับกดเข้าไปนะครับผมแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับก็จะเป็นในส่วนของเมนู Cooking Pot ตรงนี้นั่นเองนะครับทุกคนตรงนี้เนี่ยนะครับผมมันจะมี 5 ช่องให้เราใส่นะครับเราสามารถใส่ผลไม้ที่เราปลูกได้เลยนะครับก็อย่างที่ผมบอกนะว่าผมปลูกเป็นต้น tomato นะครับทั้ง 5 ช่องตรงนี้เนี่ยผมก็จะเลือกเป็น tomato แบบนี้เลยนั่นเองนะทุกคนแบบนี้นะครับหลังจากที่ท่านผู้ชมเลือกเป็น 5 ช่องแบบนี้เสร็จแล้วเนี่ยก็สามารถกดไปที่ auto cook ได้เลยนะผมกดเข้าไปปุ๊บนะครับนี่นะทุกคนมันก็จะทำการเอาผลไม้ที่เราเลือกเนี่ยนะครับผมก็คือtomato เนี่ยนะครับมาใส่ในหม้อให้เราแบบนี้นะครับผมแล้วก็จะทำการปรุงอาหารให้เรานั่นเองนะครับทุกคนซึ่งมันก็จะใช้เวลาการทำอาหารนะครับผมประมาณ 5-6 นาทีนะครับแล้วก็ตรง mutation เนี่ยนะครับก็จะครบ 100% แบบนี้เลยนั่นเองนะครับทุกคนเพียงแค่นี้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมก็จะสามารถ AFK ได้แบบทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับผมแต่ท่านผู้ชมต้องห้ามออกเกมนั่นเองนะครับผมเพราะว่าถ้าท่านผู้ชมออกเกมเนี่ยนะครับในส่วนของการทำ bug sprinkler นะครับมันก็จะไม่ติดนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็ต่อมานะครับผมการส่งอาหารให้หนูนะครับวิธีการทำก็คือเปิดสวิตช์มาแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับก็จะเจอเป็นเมนู rat ตรงนี้นะครับผมตรง select reward นะครับก็จะเป็นการเลือกของรางวัลนะครับก็สามารถไปเลือกของรางวัลที่ท่านผู้ชมต้องการได้เลยนะครับซึ่งที่ของรางวัลที่ผมต้องการเนี่ยนะครับก็จะเป็นกล่องนะครับผมแล้วก็เป็น Gourmet Pack นะครับแล้วก็ Gorilla Chef นะครับผมแล้วก็อย่างสุดท้ายจะเป็น Gourmet Egg นั่นเองนะครับทุกคนท่านผู้ชมสามารถปรับตามผมหรือท่านผู้ชมก็ปรับตามที่ท่านผู้ชมต้องการได้เลยนะครับเป็นในส่วนของของรางวัลนั่นเองนะครับก็คือมันจะเลือกของรางวัลนะครับผมตามที่เราเลือกเลยนะครับหลังจากที่ท่านผู้ชมเลือกของรางวัลเสร็จแล้วก็สามารถเปิดไปที่ Auto Choose Reward นะครับแล้วก็ Auto Submit Mutation Food ได้เลยนะครับก็มันจะทำการส่งในส่วนของอาหารนะครับที่ติด Mutation นะครับให้กับหนูนะครับผมแล้วก็เลือกของรางวัลให้เราอัตโนมัติเลยนั่นเองนะครับทุกคนเพียงแค่นี้เนี่ยนะครับผมเราก็จะสามารถ AFK ได้ทั้งวันทั้งคืนแล้วนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยนะครับผมจะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขอตัวลาไปก่อนนะฝากท่านผู้ชมกดไลค์นะครับผมกดติดตามให้กันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมเจอกันครับ